ผมว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ ผมได้มีคุยกับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับเห็นเพื่อนๆหลายๆท่านให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ดื่มน้ำผลไม้มากขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีน้ำมังคุดด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับหรือว่าน้ำสมุนไพรต่างๆก็น่าสนใจนะครับอย่างสมัยก่อนนะครับมีโอกาสได้ได้คุณแม่ช่วย ชงน้ำสมุนไพรหรือต้มน้ำสมุนไพรให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหล่อฮังกล้วยนะครับเก๊กฮวยนะครับอย่างอย่างเก๊กฮวยนี่ก็จะมีเทคนิคเหมือนกันนะครับบางทีเราไปซื้อเก๊กฮวยที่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 มาเป็นซองใช่ไหมครับเราต้มเสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลเสร็จแล้วมันจะต้องมีเคล็ดลับเป็นเม็ดเม็ดอะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ต้องไปซื้อแถวเยาวราชนะครับแล้วพอใส่เข้าไปจะทำให้สีเก๊กฮวยจะออกสีเข้มและน่ารับประทานเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราแบบน้ำเก๊กฮวยที่ที่เราซื้อมาเป็นเป็นเป็นห่อห่อกระดาษมานะครับเราก็เลือกชั่งใช่ไหมครับเติมน้ำใส่น้ำตาลลงไปใช่ไหมครับแต่สีเก๊กฮวยมันอาจจะไม่ออกสีเหลือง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 แบบเหลืองเหลืองข้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะต้องไปซื้อเมล็ดเนี่ยฮะขีดหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับที่ที่แถวเยาวราชนะครับพอใส่เม็ดนี้เข้าไปด้วยนะครับมันจะทำให้น้ำเก๊กฮวยออกมาเป็นสีเหลืองเลยนะครับแบบน่ารับประทานเพิ่มขึ้นเลยนะฮะบางทีนะฮะสีสันก็มีส่วนทำให้เราอยากรับประทานเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ